เมื่อพวกเรามีแฟนเป็นคนโรคจิตที่พยายามจะทำร้ายลูกและฉัน ในทุกชั่วโมงเธอจะพยายามพังบ้านเพื่อหอบลูกหนีไป เราต้องรีบแจ้งตำรวจและรอจนถึงเช้าก่อนที่เรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้น เอาลูกของฉันคืนมา ไม่งั้นละก็ ฉันจะทำให้แกตุย อย่ามายุ่งกับลูกของฉัน เฮ้ย หวังว่าแฟนของเราจะไปแล้วสินะ นี่กี่โมงแล้วอะเพื่อน ฉันรู้สึกหนาวแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
เออหนาวจนฟันสั่นหมดแล้ว
หนาวจนสั่น
ตัวสั้น
โอ้ยแล้วดูเตียงของพวกเราสิ เรานอนพร้อมกันเลยเหรอ
ไม่นายเป็นนูบ
คนก็เป็นนูบหมดแหละ
ใช่
เราก็เป็นงูเหมือนกัน
ตอนนี้บรรยากาศด้านนอกเนี่ยน่าจะหิมะตกแล้ว ฉันว่าพวกเราควรที่จะเติมฟืนเติมไฟหน่อยนะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะหนาวตายอยู่ในบ้านหลังนี้ ว่าแต่ลูกของเราอยู่ไหนอะลูกของพวกเรา <laughs> สี่คนอะ
เราเจอแต่ขวดนมอ่ะ
เรา คลอดมายังไงนี่
โอ้ baby อยู่นี่ baby baby อยู่นี่
นี่นี่นี่ห้องลูกอยู่นี่ โอ้โห
เออลูกอยู่นี่ลูกสั่นหัวอยู่นี่หนาวสั่น
ไหนอะ โอ้ยหนาวหนาวจังเลยครับพ่อหนาวจังเลย
สงสัยจะหนาวจริงสั่นขนาดนั้นอะ
โถเบบีน้อย เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราหาฟืนเอาไปเติมฟืนข้างนอกกันดีกว่า ว่าแต่ฟืนอยู่ไหนอะ
นี่เราเปิดประตูนี่ออกไปข้างนอกก่อนเพื่อนมานี่ทางนี้
เราต้องไปเอาฟืนด้านนอก ตรงนี้เลย
นี่แหละฟืนนี่แหละ
อุ้ย ต้องบริหารดีๆหรือเปล่า เพราะว่ามันมีไม่เยอะสักเท่าไหร่เลยนะทุกคน
ช่วยกันขนหน่อย
ไปเสร็จแล้วเราก็จะเอาลงไปใส่เตาผิงบริเวณด้านล่างห้อง basement
ให้ฉันใส่เลยปะ
ใส่เลยใส่เลย
อ่ะถือได้คนเดียวเหรอ
อยู่ได้คนเดียวอยู่ได้คนเดียว
เฮ้ยมีหมาด้วย
โอ
ใส่ละ
เฮ้ย
โ
้
ชิบะอินุ
อ้ค่อยอุ่นขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยเท่านี้ลูกของเราก็น่าจะหายหนาวสั่นแล้วมั้ง
เอ้าลูกร้อง
อุ้ย
ลูกยังร้องอยู่เลยอ่ะคงต้องเปิดเพลงกล่อมแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันเปิดเพลงให้
ลูกกินไม้ถ้าลูกนะ
นอนนะจ๊ะคนดี เตรงเตรงอะเตรงเตรง
พี่กีดล้อไม้ไปทับทำไม
เอาก็เผื่อลูกเล่นไงลูกมาเล่น
เดี๋ยวมีใครมาเพื่อน
นั่นไม่ใช่หมอนข้างนะ
มีใครมา
เอาเหรอเอา
เต็งนอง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  เฮ้ย ฉันกลัวจังเลยอ่ะ กลัวว่าจะเป็นแฟนสาวของฉันที่เขาดูโรคจิตโรคจิต เราเลิกกันมา3 เดือนแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเธอยังรังควานฉันไม่เลิกเลยอ่ะ
นี่มันหน้าบ้านหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่เห็นมีใครเลย
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฉันลองเปิดดูนะ
เฮ้ยแฟนสาว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ให้ฉันเข้าไปเถอะนะฉันอยากดูลูกของพวกเรา ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ถ้าแกไม่ให้ฉันเข้าไปฉันจะอยู่แถวๆนี้แล้วขโมยลูกกลับบ้าน
ไม่ เราไม่มีวันใเด็ดขาดเธอมันยายโรคจิตเธอมันยายโรคจิตกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่มีทาง
เลย
ไป
อะเธอมันเป็นแม่ที่นิสัยไม่ดี ออกไปจากที่นี่เด็ดขาดไม่งั้นฉันจะเรียกตำรวจ
ปิดประตู
ไม่ ไม่
ปิดประตูเลย
อืม
แล้วแกจะต้องเสียใจ ฉันจะมาเอาเบบี้ของฉันคืน
ไม่มีทาง
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เอาล่ะกฎการเล่นแบบเบสิก มีวิธีการเล่นด้วยเหรอ
โอ้โฮ
ถ้าเกิดว่าภรรยาของเรามาแล้วก็ให้เราทำการปิดหน้าต่างซ้ายอย่าเปิดหน้าต่างเพ่นพ่านนะไม่งั้นเธอจะเข้ามาด้านใน โอเค
รับทราบ
แล้วถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยแอบเข้ามาในบ้านเรียบร้อยแล้ววิธีที่จะทำให้ปลอดภัยมากที่สุดคือรีบไปเอาเบบี้ของคุณและซ่อนไว้ในตู้ซะก่อนที่เธอจะตับได้และลักพาตัวเบบี้ไป
โอ้โฮ
โอ้โห ประตูหน้าบ้านต้องเช็คดีๆอย่าปล่อยให้ประตูเปิดไม่งั้นเธอจะเข้ามาแบบสบายใจเชิบ
อืม
แล้วก็อย่าลืมดูแลเบบี้ด้วยนะนี่วิธีการเอาอุ้มเด็กแล้วก็เข้าไปในตู้อย่างนี้จะปลอดภัยที่สุด แล้วก็อย่าลืมนะมันจะมีไฟในห้องด้วยอ่ะ โอ้โหเราต้องเปิดปิดสวิตช์ไฟเหรอ
เปิดได้แค่สองห้องในเวลาเดียวกัน
ใช่ คือเรามี ประตูสองประตูซึ่งประตูสองประตูนี้เธออาจจะมาประตูไหนก็ได้
โอ้โฮ
ประตูหน้าประตูหลังเพื่อน
เอ
ดูยังไงหมดแล้วเนี่ย
เอาล่ะ ตอนนี้ทุกคนถือ flashlight ขึ้นมานะเราต้องดูแลลูกของเราให้ได้ดีที่สุดและที่สำคัญคือต้องโทรบอกตำรวจด้วยโทรหาตำรวจก่อนโอ้โหแล้วนั่นตุ๊กตาอะไรเนี่ย
โอซิหน้ายิ้มเชีย
ตุ๊กตาภาพเหมือนของจุ๊บแจงฉันโทรหาตำรวจก่อน
ยิ้มสวย
กิ้ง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 
ตำรวจครับ
กิ้งกิ้งอุ้ยไม่มีใครรับเลยอะ สวยแล้วไงหรือว่ามันนอกเวลาทำงาน
ตำรวจไปไหนหมด
ตำรวจ สวัสดีค่ะมีอะไรให้รับใช้คะนี่ตำรวจค่ะคือว่าภรรยาของพวกเราเป็นบ้าไปแล้วครับและตอนนี้เขาพยายามจะมาขโมยลูกของเราแล้วก็จะพังบ้านของพวกเราด้วยครับโอ้ ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ คือว่าตอนนี้มันดึกมากๆแล้วยังไงล่ะก็เดี๋ยวเราจะพยายาม ติดต่อตำรวจที่ใกล้บ้านคุณนะคะ แล้วมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับ น่าจะประมาณ7 โมงเช้านะคะเราจะส่งเจ้าหน้าที่ไปนะคะโอเคครับยังไงก็รีบๆมาแล้วกันนะครับตอนนี้พวกเราจะพยายามเอาชีวิตรอดด้วยตัวเองโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นก็ขอให้คุณปลอดภัยนะคะเราจะรีบไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ
ตำรวจมีบทบาททุกครั้งตอนเรื่องจบ
ถูก
เอ๊ะมันรับเวลาถอยหลังอะไรเหลืออีก5 วิอ่ะ
เฮ้ย3
ไม่รู้ฉันดูห้องครัวแล้วกันอะ
2 1
โอ้อากาศหนาวเปลว
เอาล่ะตอนนี้อากาศหนาวแล้ว
ไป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 
โอ้
เร็ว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 โอ้ยโหน้ำแข็งเกาะน้ำแข็งเกาะ
ลูกจะร้องมาเด้อ
จุ๊บแจงและฉันเราจะคอยดู สิ่งที่เรียกว่าหน้าต่างให้ดีๆ
เดี๋ยวฉันดูหน้าบ้านให้แล้วกัน
ปิดประตูให้ผมด้วยปิดประตูให้ผมด้วยปิดประตูให้ผมด้วย
เฮ้ย
โอ้ยเลือดรถ
โอ้ยเลื่อนรถเลื่อนรถเลื่อนรถ เราต้องปิดหน้าต่าง
อ๋อค่อยชั่ว
โอเคโอเคอุ่นยังอุ่นยัง
ขอเปิดไฟที่หน่อย
หมดแล้วหมดแล้ว
หน้าต่างทั้งสองบานปิดแล้วนะ เรียบร้อย
ลูกร้อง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 
พี่กินไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยง
โอ้แม่ แม่ โอ้ระนอ โหลูกหนาวนะเนี่ย ฉันว่าลูกเราเริ่มหนาวอะ
งั้นเดี๋ยวผมไปเอาถ่าน
โอ้ยเปิดแล้วปิดด้วยนะพี่กิตฉันจะขอ ปิดประตูอ้าวมาแล้ว
อะไรเพื่อน
ปิดแล้วฉันปิดแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเปิดประตูเปิดประตู
เอาประตูประตูประตู
เข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆ
ปิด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 อ้าย
เอา
ไป
เอาลูกเอาลูกแอบเอาลูกแอบเอาลูกแอบ
อุ้มอุ้มเด็กอุ้มเด็กหน่อยอุ้มเด็กดิอุ้มเด็กสิ
ซ่อนไปซ่อน
อุ้มแล้ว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 ซ่อนซ่อนซ่อนอยู่ซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่โอ้ลูกลูกอย่าร้องนะลูกเอ้ย
มันจิ้มมั่วเลย
ทุกคนรอดไหมทุกคนรอดไหม
รอดอยู่รอดอยู่
แจงโดนแทงอยู่
รอดแล้วรอดแล้วอยู่ในตู้
โอ้ยโอ้ย เอ๊ะเกียงอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย player ทุกคน player ทุกคนซ่อนซ่อนตัวด่วนเลย
ฉันซ่อนอยู่
ผมซ่อนซ่อนล่าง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 
โอเคโอเคโอเค โอ้โหยโอ้โหย
Baby Timer คืออะไรอ่ะ
ลูกจะหนาวตาย ลูกจะหนาวเอ้ย อ้ามันพยายามจะฆ่าลูกมันพยายามจะฆ่าลูก
ต้องเปิดเปิดเพลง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 
ช่วยด้วย
ฉันเปิดให้ฉันเปิดให้
ผมเปิดอยู่ผมเปิดอยู่
มันลงมาอีกแล้ว
ไปเดี๋ยวนี้
พยายามกัน
เอาลูกฉันคืนมา โอ้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเปิดประตูไปเอาไม้สองคน โอเคมาพวกเราเราจะไม่ยอมให้
ไง
ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอย
ใช่
เราจะคอยดู คอยดูคอยแลดูทุกอย่าง เฮ้ยลูกร้องอีกแล้ว
ลูกร้องลูกร้อง
ลูกร้อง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 ร้อง
ฉันเปิดเพลงก่อน โอ้ระเห อย่าร้องไม่งั้นแม่จะให้กินนมเอ้ยหนาวหนาวหนาวอะค่ะ
นายเลิกร้องของนักร้องเสียงเพี้ยนนายกล่อมลูกดีๆ
คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนครับ
ไม่ไหวเฮ้ยไอ้
ฉันดูประตูหน้าให้นะ
อะไรอะไร
มันมา ปิดประตูไม่ตังเออ มันไปแล้วมันไปแล้วมันปิดหน้าต่างแล้ว
เมื่อกี้มันจะปีนเหรอ
ใช่ใช่มันแอบแง้มมันแอบแง้ม
หน้าต่างฝั่งไหน
ฉันดูประตูด้านหน้าอยู่ตอนนี้ไม่มีอะไรนะผิดปกติ
นายดูด้านหน้าช่วยดูห้องนี้
โอเค ฉันดูแบบใจจดใจจ่อเลยล่ะได้ข่าวว่ามันมีหมาชิบะอยู่ด้านหลังบ้านเนี่ยนะ
แป้งมันวิ่งไปข้างหน้ามันวิ่งไปข้างหน้า
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่เห็นมันวิ่งอ้อมไป
เฮ้ยมันกำลังจะเปิดอย่าเข้ามานะนางตัวดีมันไปทางซ้ายมือแล้วพี่ไหม
แต่แม่โรคจิต
ดู
ขอเล่นเพลงก่อนเล่นเพลงก่อนเล่นเพลงก่อน
ตอนนี้มันกำลังอ้อมมาด้านหลังนะดูที่ห้องครัวดีๆ
ดูอยู่
มันไม่ได้หายตัวนะเพื่อนมันวิ่งอ้อมเราดูได้สังเกตอาการมันได้
เด็กน้อยหนูรู้สึกไม่สบายตัว สงสัยลูกอยากจะเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วล่ะเฮ้ยอยู่ดีๆ หน้าบ้านมันก็แบบว่าไฟมันจะดับไปอะ
เฮ้ย
แสดงว่าตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเวลาใกล้ๆจะตี 2แล้วนะทุกคน
อุ้ย
มันจะยากกว่าเดิมนิดหน่อยเราต้องคอยดูคอยตรวจตาให้ดีๆ
ฟืนในบ้านที่เตรียมไว้หมดแล้วต้องผมต้องออกไปข้างนอก
มันวิ่งไปข้างหลังมันวิ่งไปข้างหลังมันวิ่งไปข้างหลัง
ตอนนี้ไม่ไปข้างหลังอยู่พี่กิต
พี่อย่าเพิ่งพี่จะ
เฮ้ยมันกำลังจะเปิด
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
วิ่งไปข้างหลังแล้วลง
เฮ้ยขอจะเข้าไปหน่อยเถอะนะจ๊ะ ตอนนี้ล่ะ พี่กิตไปดูข้างหน้าส่วนฉันจะไปเอาฟืน
มันวิ่งไปข้างหน้าไปเฮ้ยมันวิ่งไปข้างหลังมัน
โอเคโอเค
ปิดประตูปิดประตู
วิ่งหลัง มันวิ่งไปข้างหลังอีกแล้ว
เฮ้ยมันเห็นฉันอะมันเห็นฉัน โอเคเดี๋ยวฉันจะเข้าไปนะแล้วเดี๋ยวช่วยปิดประตูให้ฉันนะโอเควิ่ง
โอเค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 ผมปิดเปิดเพลงก่อน
เปิดเปิด เปิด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 
โอ๊ยลูกมันเข้ามา
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
เอาลูกหนีเอาลูกหนี
ลูกหนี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 
โอเคจะเข้า เร็วเร็วเร็ว มันไปยังมันไปยัง
มันยังไม่ขึ้นว่าไปเด็
ยัง
โอเคไปดูประตูครับไหนปิดไหนปิดปิดปิด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วดูประตูเลยดูประตู
ประตูด้านหน้าใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเคปิดเลยโอเคสวย
ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อ
เติมฟืนเติมฟืน
โอเค
พวกเรารอดมาถึงตี 2แล้วครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมาข้างหน้าขอจะเข้าไปดูหน้าลูกหน่อยนะลูกรักของแม่ เข้าไปด้านข้างพี่ไม้แล้ว วิ่งไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นายเห็นป่ะ
แกงพี่จะไปเอาฟืน
ฉันไม่เห็นหน้าต่างมันมืดเลยตอนเนี้ย
ด่วนๆพี่กิต
ฉันคิดว่าฉันจะซื้อหมาชิบะนะให้มันเฝ้าหลังบ้านพวกนายคิดว่าไงอ่ะเป็นความคิดที่ดีไหม
ดีนะ
ดีดีดีเฮ้ยมันวิ่งมาหลังบ้านวิ่งมาหลังบ้านไม่มันจะวิ่งมาแทงผม
โอ้ย
อย่า
ว้า
อย่าอย่า
เฮ้ยลูกร้อง ฉันเองลูกจ๋า
โอ้ย พี่กิตเข้าได้ไหมหนึ่งสองสามพี่กิตเข้ามา
โอ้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 
ปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้เอาเอาเอา
อ้าว ประตูหน้าบ้านไม่ได้ปิดประตูหน้าบ้านไม่ได้ปิด
เมื่อกี้ปิดแล้วเมื่อกี้ผมเห็นว่าปิดแล้วอะมาข้ามบ้านได้ไงอะ
ปิดแล้วแต่มันฟักเข้ามาทางหน้าต่าง
โอ้ my god
พวกนายเข้าตู้พวกนายเข้าตู้
ฉันเข้าอยู่ฉันเข้าอยู่
ผมเข้าตู้แล้ว
เข้าตู้ด่วนๆ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วตอนนี้กำลังจะหนาวตาย
ทำไมเธอยังไม่ไป
กำลังจะหนาวตาย
ภรรยาสุดที่รัก ภรรยาสุดที่รัก
เด็กร้องเด็กร้อง
เอาเปิดเพลงเปิดเพลงให้หน่อยเปิดเพลง
เฮ้ยมันจะไปแล้ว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 
โอเคตายแล้วอือ
เป็นไงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ลูกโอเคไหมอ๋อฉันเปิดเพลงแล้วล่ะ
ดูหน้าบ้านนะผมตายอยู่ผมกำลังเกิด
วางเลยพี่วางเลย
ได้เลยจ้ะ
มาอีกแล้ว
ฉันอะนะ ขอซื้อหมาจิบะ70 Robux
<laughs>
ไป ไอหมา
ไม่ไหวแล้ว
พุ่ง
กัดมัน
กัดมันลูกเออนั่นแหละนั่นแหละ เอาหมาไปไหนอะ
เดี๋ยวอันนี้แม่บั๊กหรือเปล่า
เฮ้ยไม่
เอาแม่หาย
อ๋อแม่หายไปแล้ว
แม่อยู่หน้าบ้านหมาชิบะฉันอยู่กับหมาชิบะหมาชิบะเหมือนมันเดินตะเวนมันเดินตะเวน
เก่งมากลูกเก่ง
โอ้เยี่ยม
เก่งมากเก่งมาก
มันเดินตะเวนอยู่ เฮ้ยดูหมาฉันดูหมาฉันมาทำงานแล้วไอ้ หมาแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ โอ้ย อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่พยายามจะฟันแต่นอกบ้าน
เฮ้ยเหมือนมันเฝ้าเหมือนไม่เฝ้าอ่ะ เป็นไงบ้างลูกเอ้ย
เออปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง
หนาวค่ะหนูหนาว ใจเย็นๆก่อนนะลูก
เอ้าไฟดับ
อุ้ย
เฮ้ยงานเข้าแล้ว
นั่นไง มันปิดไฟเราอะ มันทำให้เราดูยากขึ้น เราเปิดไฟไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันดูหน้าต่างฝั่งนี้แล้วกัน
มันอยู่กับจุ๊บแจงเนี่ย
ว้าย
เฮ้ยมันเฮ้ยมันแทงทะลุมันแทงกำแพงเลยอุ้ย
อุ้ย ตอนนี้เวลา 4:00 แล้วนะทุกคนเหลือแค่2 ชั่วโมง
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เออเออจุ๊บแจงพี่ต้องไปเอาไฟ
ตี 5แล้ว ตี 5แล้ว
ด่วนๆพี่กิตด่วนๆ
เฮ้ย หมาชิบะฉันเป็นไงบ้างหมาชิบะเอ้ย
ชิบะช่วยพี่อยู่ชิบะช่วยพี่อยู่
โอเคโอเคโอเค
พี่กิตมา
ยอดเยี่ยม
อุ้ยเกือบไปแล้ว
ฝั่งนี้ล่ะ มองซ้ายมองขวาประตูหน้าปลอดภัย
เอาเพลงดับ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 โอ้
นั่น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 ลูกร้องลูกร้องโอ
เปิดเพลงอ้ยู่เปิดเพลงอยู่
เอ ฉันจะซื้อนมให้ลูกฉันในราคา10 Robux
เอาจัดไปเออสิโรบัก
ใช่ ฉันก็ซื้อไว้แล้วฉันซื้อไว้เผื่อ
ที่จริงยัดไว้เป็นลิตรได้ไหมลูกจะได้ไม่ร้อง
จับเลย
อ่ะฉันยัดแล้ว ลูกฉันได้กินนมแล้วล่ะตอนนี้น่าจะมีความสุข
อุ้ยมันอยู่หลังบ้านตลอดเลยอ่ะ
ใช่มันแค้นโอ้
ใช่หรอ
ใช่มันอยู่หลังบ้านเราตลอดเลยแล้วพี่จะออกไปเอาฟืนอ่ะ
หมาแกจะกลายเป็นอย่านะอย่าคิดที่จะกินหมาฉันเด็ดขาด ไอ้คนโรคจิตไอ้โอ้ยโอ้โหมันแทงฉัน
ไฟมันเหลือศูนย์น่ะ
มันแทงฉันอะ
โอ้แล้วทำไงอะหนาว
เอางี้ เราคงจะต้องใช้วิธีนี้แล้วล่ะฉันจะออกไป
เฮ้ยปิดตู้
เปิดประตู
โอเคแป้งสู้
ปิดประตู
เอาพามันเข้ามาด้วยเอาแป้งเข้ามาแป้งเข้ามาเข้ามา
เอา ฉันลงทุนทำเพื่อพวกนาย ฟืนไม่มีเหรอฟืนโอ้โห ได้โปรดเถอะนะ ถ้าไม่กลัวหนาวตายแล้วก็ให้ฉันเข้าไปเถอะนะจ๊ะ ไม่เอาจ้า ฉันไม่มีวันที่จะเปิดประตูให้แกเด็ดขาด
ออกไปล่อคนนึงออกไปล่อคนนึงไปล่อคน
หนาว
เอาไปเอาฟืน
นึงยอมตายคนนึง
โอเคโอเครอ
หมาอยู่ไหนหมา ฉันตายแล้วไปเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆ
มันเข้ามาแล้วอะ
มาออกมานี่
หกโมงแล้ว6 โมงแล้ว
เอ้ย
ตามเข้าไปโอ้ย
นี่นะ แล้วลูกของเราล่ะลูกของเราเป็นไงบ้าง
ยังอยู่ยังอยู่
อุ้ม อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
อุ้มไว้อุ้มไว้อุ้มไว้อุ้มอบอุ้มอบอุ้ม
เข้าตู้แล้ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
6 โมงเช้าแล้ว6
เขาตู้แล้วเหมือนกัน
โมงเช้าแล้วเพื่อน
อีกนิดเดียวเพื่อนอีกแค่10 กว่านาทีเท่านั้นเราจะสามารถเป็นไทยแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปปิดประตูปิดประตูมันไปแล้วปิดประตู
โอ้ตำรวจจะมา
Yes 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 วู้
เอ้ยไหนบอกว่าไปแล้วมันบอกมันไปถึงไหนวะเนี่ยโอ้เหือ
เอา
มันอยู่ไหนอะ
แล้วลูกเราไปไหนแล้วอะ
ว้า
ฉันปั่นเพลงก่อน
ลูกอยู่นะลูกอยู่ในห้องลูกอยู่ในห้องไปดูในห้องอยู่ในห้อง
ฉันปั่นเพลงก่อน
แป๊บนึงลูกร้องลูกร้อง
ปั่นเพลงเรียบร้อย
ลูกแม่เอ้าแล้วไปแย่ง
เอาวันนี้
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วจุ๊บแจงเร็ว
เข้าไม่ได้
ได้สิ
นี่ไงอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน โอเคแม่ไป
ไปแล้วไปแล้วไปจริงใช่ไหมโอเคเอา
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงลูกยืนอยู่นี่
เอา
มันบอกว่าไปแต่มันยืนอยู่นี่
โอ้โห แม่ไม่ใช่
มันหลอกเรา
safe zone
พี่ล่อมันออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้มันตามใครอยู่เฮ้ยแต่จะตายหนา
เอ้า มัน
มันตามพี่กิจอยู่มันตามพี่กิจอยู่แล้วมันก็หนาวมากด้วยฉันกำลังเติมฟืนอยู่
ปืนไปเลยเพื่อนเพื่อน
โอเคเติมแล้วเติมแล้วเติมแล้ว
ผมเห็นซีบิงล่องหน
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นหมาฉันเห่าหมาฉันเห่า
ให้หมามากัดมันเลย
6 โมงแล้วเพื่อน6 โมงแล้ว
อีกไม่นานครับ เราจะสามารถออกจากที่นี่ได้แล้ว ตำรวจได้โปรดได้
โอ้ยว้า
อุ้มลูกอุ้มลูก
ผมลูกแล้วอุ้มลูกแล้ว
ไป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 
ชั้นใต้ดิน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 
ซ่อนนะ
ซ่อนเลยซ่อนเลย
ฉันปิดประตูไม่ได้ฉันต้องซ่อนตัวก่อน
เอาสวัสดี
ซ่อนหรือยังซ่อนหรือยัง
ซ่อนแล้วซ่อนแล้วซ่อนแล้ว
มันซ่อนแล้ว
โอ้
รอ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 
โอ้ย
มีใครไม่อยู่ในตู้ไหม
ฉันอยู่ในตู้แล้วเนี่ย
เอาลูกหายจากมือผม
เฮ้ย7 โมงพอดี ว้า
ตำรวจ
ว
ตำรวจ
ตำรวจได้โปรด
ตำรวจ
เววาเววาเววา รายงานจากสถานที่เกิดเหตุ รายงานจากสถานที่เกิดเหตุ ตอนนี้พวกเรามาถึงบ้านคนที่โทรมาแจ้งเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจช่วยด้วย
ออกจากบ้าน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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพวกเราออกจากบ้านออกจากบ้าน
เอาลูกไปเอาลูกไป
คุณตำรวจครับคุณตำรวจช่วยด้วย
คุณตำรวจช่วยเราด้วย
โอ้
えええええ。
เฮ้ย
ตอนนี้เธ
มันไล่แทงผม
อยังอยู่คุณตำรวจ
มันไล่แทงผมอยู่เลยมันไล่แทงผมอยู่เลยตำรวจมันไล่แทงผมอยู่เลยครับ
รู้หรือเปล่าครับว่าเธอเนี่ยไปอยู่ที่ไหนแล้วครับอยู่ตรงนี้แหละครับคุณตำรวจ
ตำรวจไม่เห็นจริงเหรอ
ถามจริง เธอน่าจะอยู่แถวๆบ้านเรานี่แหละครับอยู่ข้างหน้าผมนี่แหละเฮ้ย
เออเธออยู่แถวนี้เหรอครับ
โอ้ยมันแทงผมในตู้มันแทง
น่าจะวิ่งออกไปทางป่าไม้ตรงนั้นละมั้งครับ โอเคถ้าอย่างนั้นเราก็คุณมากับเราหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวเราจะสอบถามข้อมูล คุณตำรวจ
ตำรวจไม่เห็นเหรอครับ
ช่วยหยุดทันทีครับเธอเป็นบ้าแล้วเธอพยายามจะฆ่าฉันและขโมยลูกแล้วตอนนี้เธอยังพยายามอยู่
ใครก็ได้มาเปิดประตูเปิดตู้ให้ผมหน่อย
โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจัดการเองครับ
รอด
join group เพื่อดู chapter 2โอ้โห
<laughs>
ตำรวจเอ้ย
ตำรวจ
ไปตัดแว่นซะนะ
ผมโดนปาดอยู่ตำรวจบอกมองไม่เห็นอ่ะ
เอาล่ะและแล้วสุดท้ายนะ ก็ตำรวจอาจจะต้องไปตัดแว่นแหละ ถึงจะมองเห็นภรรยาของเรา
แว่นเถอะไม่ไหว
งงมาก
เฮ้ยแต่ลูกกับเราเนี่ยก็ปลอดภัยนะ เพราะว่าตำรวจมาทันเวลาพอดี ถึงแม้ว่าตัวผู้หญิงจะบักเล็กน้อยก็ตาม แต่ก็
เล็กน้อยค่ะ
อ่ะไว้เดี๋ยวรอดู chapter 2แล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงทุกคน
ใช่โอเค
โอเค
โหยังเหนื่อยอ่ะ นี่จะบอกว่าเขามี Don't Let Her In ใช่ไหม แล้วเขามี Don't Let Him In ด้วยนะทุกคน
ใช่โอ้โหนี่เปลี่ยนเป็นผู้ชายเหรอ
เฮ้ย ใช่ และเรื่องราวมันจะเป็นยังไง ติดตามชมแล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบา
จวบจวบ
ย
จุ๊บจุ๊บ อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ
อะไร โอ้ปาก
ตัวอะไร
โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันมีไอ้คอยาวอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ยมันเป็นหัวยาวๆอะ
ไม่รู้อ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มีข้อยาว
หนูมาแล้วเจ๊หนูมาช่วยแล้ว